มาทอดจิ้งหรีดนำยายน้อยค่ะพี่น้องค่ะ ยายน้อยทอดจิ้งหรีด ซื้อจิ้งหรีดมาโลนึง แต่โดนๆแล้วล่ะซื้อมาแต่ตลาดบางกะปิเนาะค่ะเนาะ อ่ายายน้อยทอดไปแล้วครึ่งโลค่ะเหลืออยู่ครึ่งครึ่งโลใส่ซองฟิตไว้ทีนี้เราก็จะมาทอดกันพี่น้องค่ะ ยายน้อยกำลังทอดอยู่ค่ะ เวลาเราทอดเราก็บ่ต้องใส่น้ำมันหลายพี่น้องค่ะใส่น้ำมันน้อยๆ เราทอดเราใส่น้ำมันซ้ำนี่แหละพอเราทอดเราคนไปคนมาพอเวลาเพิ่นอ่า พอเวลาเพิ่นสุกเพิ่นได้ที่แล้วเราก็โรยเกลือเนาะค่ะเนาะโรยเกลือใส่ อ่าชูรสใส่หน่อยนึงแล้วก็รสดีโรยค่ะพี่น้องค่ะแค่นี้ก็ แค่นี้ก็กินได้แล้วค่ะ เราซื้อเราไปซื้อเขามามันบ่แซ่บค่ะพี่น้องค่ะเราทอดเองแบบนี้แล้วมันจะแซ่บกว่ากัน ไข่ๆแบบนี้เลยพี่น้องค่ะ เดี๋ยวทอดไว้นะเซสักพักให้เพิ่นกรอบ ให้เพิ่นกรอบเนาะพี่น้องค่ะ ไอ คลิปยายน้อยมื้อนี้หันพี่น้องค่ะยายน้อยลงไปเมื่อวานก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปเนาะ คลิปหนึ่งหันหนึ่งล้านแปดแสนคลิปหนึ่งหันหนึ่งล้านแปดแสน และอีกคลิปหนึ่งหัน อีกอีกอีกคลิปหนึ่งหันจักแสนมูยายน้อยก็จำบ่ได้ ติดแดง แสนแปดบ่ เท่าไหร่วะยายน้อยก็จำบ่ได้แต่ยายน้อยจำได้ว่ามีเหรียญอยู่สิบ สิบเจ็ดเหรียญ คลิปหนึ่งหันมีเหรียญอยู่สิบเจ็ดเหรียญและอีกคลิปหนึ่งหันมีเหรียญอยู่สามคลิปที่อ่าหนึ่งล้านแปดแสนนะคะเนาะคลิปที่หนึ่งล้านแปดแสนมีคลิปอยู่อ่ามีเหรียญอยู่สามสิบห้าเหรียญ ติดแดงพี่น้องค่ะแดงขึ้นมาเลยยายน้อยลบทิ่มเลย อืม แดงขึ้นมาเลยยายน้อยลบทิ่มเลย เหรียญอ่าเหรียญสองคลิปหันรวมกันหันห้าสิบกว่าเหรียญพี่น้องค่ะยายน้อยยายน้อยบ่สนใจเลยยายน้อยลบเลย ยายน้อยลบทิ่มเลย ยายน้อยลบทิ่มเบิดยายน้อยลบทิ่มเลยพี่น้องค่ะเอาความปลอดภัยไว้ก่อน เอาความปลอดภัยไว้ก่อน เอาความปลอดภัยไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อ่ายอดเหรียญยายน้อยเมื่อวานนี้อยู่ที่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสี่สิบห้าเหรียญเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบห้าเหรียญวันนี้บวกขึ้นไปอยู่ที่แปดร้อยหนึ่งเหรียญ แปดร้อยหนึ่งเหรียญพี่น้องค่ะ แต่ว่าไอ แต่ว่าไอตัวนั้นบ่ฮู้ว่าตัวน่ะตัวที่ยายน้อยลบไปหันบ่ฮู้ว่ามันสิมีมีผลบ่ บ่ฮู้ว่ามันสิมีผลกับที่ที่การยายน้อยลบคลิปไปบ่เพราะมันมีเหรียญอยู่ในหั้นพี่น้องค่ะมันมีเหรียญอยู่หั้นกับที่กับที่ยอดเหรียญเฮามีอยู่แปดร้อยหนึ่งเหรียญ กับที่ยายน้อยลบคลิปไปบ่ฮู้มันสิมีผลบ่เดี๋ยวยายน้อยก็สิท่าเบิ่งก่อนว่าอ่า มันสิลดบ่ มันสิลดบ่พี่น้องค่ะเหรียญเฮาที่มันมีแปด แปดร้อยกว่ามันสิลดบ่ เดี๋ยวยายน้อยก็สิท่าเบิ่ง เดี๋ยวยายน้อยก็สิท่าเบิ่งถึงว่าเพิ่นสิลดก็บ่เป็นหยังพี่น้องค่ะลบทิ่มเลยยายน้อยลบทิ่มเลยตอนนี้เฮ็ดหยังหันระวังเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นตรวจสอบหนักนะ อืมเพิ่นตรวจสอบหนักให้ระวัง ยายน้อยก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าถึงยายน้อยจะลบทิ่มยายน้อยก็พอได้อยู่ค่ะเหรียญค่ะพี่น้องค่ะพอได้อยู่ วันนี้เพิ่งจะวันวันนี้เพิ่งจะวันที่สิบเนาะวันที่สิบบ่ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่งจะวันที่สิบยายน้อยก็ได้แปดร้อยแล้ว ยายน้อยก็ได้แปดร้อยแล้ว ก็บ่เป็นหยังพี่น้องค่ะถ้าสมมุติว่ามันผิดเราก็ลบทิ่มเลย แซ่บๆนำกันพี่น้องค่ะใกล้สิเสร็จแล้ว ยายน้อยมักกินพี่น้องค่ะมันแซ่บ ขัวจิ้งหรีดขัวจิ้งหรีดได้แล้วพี่น้องค่ะได้แล้ว พอได้เสร็จพอได้เสร็จแล้วทีนี้ยายน้อยก็สิปิดแก๊สเนาะค่ะเนาะ ปิดแก๊สเสร็จแล้วเราก็จะเอาเกลือโรยเอาเกลือโรยเอาชูรสโรยแล้วก็รสดีโรยแล้วเราก็คลุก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 เสร็จแล้วก็ได้เลยพี่น้องค่ะ ยายน้อยปิดแก๊สก่อนเด้อโอ้ยมันสิบ่ดาดมือยายน้อยบ่ละ ปิดแล้วเรียบร้อยแล้ว โอเค อ่าทีนี้ยายน้อยก็เว้าบ่แล้วยายน้อยก็บ่ฮู้ว่ายอดเหรียญเฮายอดเหรียญเฮามันได้ แปดร้อยหนึ่งเหรียญเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้เจ็ดร้อยสี่สิบห้าเมื่อวานนี้เจ็ดร้อยสี่สิบห้าวันนี้มาบวกขึ้นเป็นแปดร้อยหนึ่งเหรียญพี่น้องค่ะอ่าแล้วทีนี้ยายน้อยลบคลิปไปสองคลิป ยายน้อยลบคลิปไปสองคลิปยายน้อยลบคลิปไปสองคลิปมันอ่าอ่าคลิปหนึ่งหันสามสิบห้าเหรียญคลิปหนึ่งหันสามสิบห้าเหรียญและอีกคลิปหนึ่งหันสิบเจ็ดเหรียญ จักแสนมุยายน้อยก็จำบ่ได้สิบเจ็ดเหรียญนี่หัน ทีนี้หันมันแดงแดงขึ้นมาเลย แดงขึ้นมาเลยยายน้อยตัดสินใจยายน้อยเข้าไปแล้วยายน้อยก็ตัดสินใจลบเลย เออถึงเพิ่นสิมีเงินก็ยากยายน้อยตัดสินใจลบเลยเพราะว่าถ้าเฮาผิดบ่อยๆมันสิอันตรายเนาะพี่น้องเนาะยายน้อยก็ลบพอทีนี้พอเฮาลบคลิปไปแล้วเหรียญเฮามันอยู่นำคลิปเนาะค่ะเนาะเหรียญเฮามันอยู่นำคลิปทีนี้ยายน้อยก็บ่ฮู้ว่ามันสิมีผลบ่ มันสิมีผลต่อเหรียญข้างในเฮาบ่เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าสมมุติว่าเหรียญข้างในเฮามันอยู่ยอดเก่าก็หมายความว่ามันบ่มีผลแต่ถ้าเหรียญเฮาถ้าเหรียญเฮามันบ่อยู่ยอดเก่า ถ้าเหรียญเฮามันบ่อยู่ยอดเก่าเหรียญเฮามันลดลงมาก็หมายความว่ามันมีผลเนาะพี่น้องเนาะเฮาต้องทดลองค่ะพี่น้องค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเฮาต้องทดลอง ติดเหลืองบ่เท่าใดเด้อพี่น้องเด้อติดเหลืองหันบ่เท่าใดติดเหลืองหันใจเย็นๆแต่ถ้าเฮาติดแดงหันนะถ้ามันติดบ่อยๆหันมันสิอันตราย มันสิอันตรายต่อช่องของเฮาเพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้องก็ให้เบิ่ง เฮาต้องเข้าไปเช็คทุกมื้อพี่น้องค่ะเข้าไปตรงข้อมูลเชิงลึกเข้าไปอ่าเข้าไปตรงอ่าตรงแดชบอร์ดค่ะ เข้าไปตรงบ่แม่นเข้าไปตรงอ่าซาเลนค่ะพี่น้องค่ะเข้าไปตรงซาเลนรายสัปดาห์ เออแล้วเพิ่นก็จะเขียนค่ะว่าข้อมูลเพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะเฮาก็จะกดเข้าไป เฮาเข้าไปเบิ่งมันหั่นล่ะค่ะเวลาเฮาลงคลิปเฮาต้องไปเช็คค่ะพี่น้องค่ะ ยายน้อยยายยายยายน้อยตัดสินใจแล้วว่าถ้าแต่นี่ต่อไปถ้าสมมุติอันใดมันแดงนะยายน้อยก็สิลบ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 แต่พี่ที่ผ่านมาหั้นยายน้อยบ่ได้ลบได้หกคลิป หกคลิปแดงเรียงกันเลยทีนี้ ทีนี้มันเป็นเงินหลายเนาะพี่น้องค่ะมันเป็นเงินหลาย มันเป็นเงินหลายทีนี้ยายน้อยก็บ่ได้ลบพอบ่ได้ลบเสร็จเพิ่นก็ติ๊กติ๊กเขียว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 คืนมาเบิด ประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆก็เขียวเบิดเลยเพิ่นก็ติ๊กเขียวให้คืนมาให้ยายน้อยแล้วพอทีนี้ยายน้อยก็ พอทีนี้มาพอเวลาเราลงไปอีกถ้ามันแดงอีกเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันแดงอีกเราต้องได้ระวังค่ะพี่น้องค่ะเราต้องได้ระวัง ทีนี้ยายน้อยตัดสินใจลบเลย สามสิบห้าเหรียญกับสิบเจ็ดเหรียญค่ะลบเลยค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ แต่ว่ายอดเหรียญมันอยู่ที่แปดสิบเอ็ดเหรียญเอ้ยแปดร้อยแปดร้อยหนึ่งเหรียญเนาะวันนี้เนาะแปดร้อยหนึ่งเหรียญขึ้นไปแปดร้อยหนึ่งเหรียญถ้ายายน้อยถ้าเบิ่งว่ายายน้อยลบคลิปแล้วว่าเพิ่นสิลดบ่ เพิ่นสิลดยอดเหรียญเฮาข้างในบ่เพราะว่าเพิ่นประมวลออกมาแล้วเนาะเพิ่นประมวลออกมาแล้ววันนี้ แต่ถ้าเพิ่นบ่ลดแต่ถ้าเพิ่นบ่ลดก็หมายความว่ามันใช้ได้ ถ้าสมมุติว่าเฮาลบคลิปไป ถ้าสมมุติว่าเฮาลดลบคลิปไปแล้วเงินเฮามันไปนำ เฮาก็จะได้รู้พี่น้องค่ะ แต่ถ้าเฮาลบคลิปแล้วเงินเฮามันบ่ไปนำเงินเฮามันยังอยู่เฮาก็จะได้รู้พี่น้องค่ะเฮาต้องทดลองด้วยตัวของเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะ โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้แหละ ฝากไว้ ฝากไว้แบบว่าให้เป็น ให้เป็นข้อคิดเนาะพี่น้องเนาะให้เป็นข้อคิดให้เป็นบทเรียน แล้วก็ให้เพื่อนๆฟังไว้เพื่อว่ามีกรณีแบบนี้เฮาจะเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะเนาะแค่นี้แหละค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบาย